พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะคะ ตอนนี้ทางทีมข่าวของเราก็มีการเกาะติดลงไปการเกี่ยวกับการติดตามของผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ที่ท่านได้มีการลงพื้นที่ไปที่ภาคเหนือในหลายจังหวัดเลยนะคะ อย่างที่จังหวัดแพร่เนี่ยท่านก็มีการลงไปตรวจเยี่ยมจุดบริการนักท่องเที่ยว ที่วัดพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่ค่ะ เพราะว่าก็มาติดตามนโยบายแล้วก็ผลการปฏิบัติต่างๆ ที่ได้มีการสั่งการไว้นะคะ โดยที่พลตำรวจโทนิทัศน์ ลิ้มศิริพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและคณะ ได้เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดแพร่ และเข้าร่วมประชุม video conference ประจำสัปดาห์ค่ะ ที่ห้องประชุมสปก.ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ จากนั้นช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์รับแจ้งเหตุ ตู้บริการนักท่องเที่ยววัดพระธาตุช่อแฮ พร้อมกับมอบของใช้และเงินกองทุนสวัสดิการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ประจำตู้บริการด้วย โดยที่พลตำรวจโทนิทัศน์ท่านกล่าวนะคะว่าการเดินทางมาที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ ตู้บริการนักท่องเที่ยววัดพระธาตุช่อแฮ ก็มาติดตามนโยบายเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานต่างๆ ที่ท่านสั่งการไว้ตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ แล้วก็มาพบปะกับผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะคะ เพื่อที่จะขอบคุณที่คอยดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แล้วก็ถือว่าเป็นการอำลาด้วยค่ะ เนื่องจากใกล้ถึงวาระเกษียณอายุราชการ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวท่านได้กำชับให้หน่วยบริการทั่วประเทศในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลท้องถิ่น การประเมินความเสี่ยงพื้นที่ที่อาจเกิดเหตุอาชญากรรมต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านได้สั่งกำชับมายังกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ และในวันนี้ก็ได้ลงมาดูในพื้นที่อะค่ะว่าการสั่งการในภาพรวมใหญ่ไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร รวมถึงตามจุดบริการเล็กๆด้วยนะคะ ที่มีการปฏิบัติงานเป็นไปตามแผนนโยบายด้วยหรือไม่นั่นเองค่ะ
ก็วันนี้มาด้วยสองวัตถุประสงค์นะครับ ก็คืออันดับแรกมา มอบมาติดตามนโยบายแล้วก็มา ดูผลการปฏิบัติต่างๆที่ได้สั่งการไว้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ แล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องถือโอกาสมาพบปะลูกน้องที่นี่นะครับ ในโอกาสที่ ใกล้จะครบเกษียณอายุราชการนะครับ มาขอบคุณเขาที่ บริการประชาชนด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่เป็นนโยบายของหน่วย ไม่สร้างภาพลักษณ์ที่แย่ๆไม่ส่งไม่ไม่นำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเข้ามาในองค์กรนะครับตำรวจท่องเที่ยวเป็นตำรวจที่น่ารักนะครับ แล้วก็ทุกคนบอกอะไรไปก็เชื่อก็ฟังนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่เอาสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ไม่ดีมาสู่องค์กรนะฮะก็คือมามาย้ำมาติดตามกัน นะครับ ตอนนี้มันมีอยู่สองสามเรื่องนะครับที่พี่พูดไปโดยเฉพาะ เรื่องแรกคือเรื่องการจัดทำฐานข้อมูลท้องถิ่น ซึ่งเดิมก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ข้อมูลท้องถิ่นก็ทำเสร็จแล้ว ที่มาดูว่าระดับล่างๆก็คือระดับหน่วยบริการตรงนี้เป็นหน่วยบริการประจำจังหวัดแพร่ นะฮะ ก็จะมี พี่ให้เขาทำข้อมูลท้องถิ่นโดยแยกเป็นรายจังหวัด ก็มาดูว่าใน จังหวัดแพร่เนี่ยคุณมีข้อมูลท้องถิ่นที่เป็นเรื่องของ สถานที่ที่จะสามารถให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวได้ ไม่ว่าเป็นที่กิน ที่เที่ยว ที่พัก นะฮะ แล้วก็ไว้เป็นข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดแพร่เนี่ย ตำรวจเราก็จะได้มีข้อมูลนะฮะที่ ที่สามารถบอกประชาชนได้ว่าอะไรน่าสนใจในช่วงเวลาที่เขามานะครับเราสอนเรื่องนี้กันมาตลอดเรื่องของให้ตำรวจท่องเที่ยวต้องต้องต้องฝึกความเป็นมัคคุเทศก์ด้วยส่วนหนึ่งมัคคุเทศก์แปลว่าแนะนำสิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ นะฮะตรงนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการที่มาตรวจเยี่ยมข้อหนึ่งก็คือมาดูติดตามเรื่องการทำข้อมูลท้องถิ่นประจำหน่วยนะซึ่งเดิมมันไม่ได้ทำกันไว้เด็กไม่ได้ทำกันไว้ เรื่องที่สองเป็นเรื่องนโยบายของท่านผบตรนะครับก็คือเรื่องของการ สำรวจจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่มีการเกิดเหตุ นักท่องเที่ยวนะครับถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตที่บัตที่ที่ที่ภูเก็ตเนี่ยท่านผบกำชับให้ทุกหน่วย ทุกหน่วยโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวของเราเนี่ยท่านได้รับมอบหมายท่านมอบหมายให้ตำรวจท่องเที่ยวมา มาสำรวจจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมจุดที่ เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม้จะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะฮะแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวอาจเกิดขึ้นอาจเดินอาจเดินทางเข้าไปแล้วประสบเหตุได้นะฮะ ก็ให้ไปสำรวจทั้งหมดนะฮะแล้วมาจัดลำดับความเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำนะฮะเสี่ยงต่ำก็อาจจะแค่จัดไปตรวจ ไปวนดูตรวจสอบ นะฮะเสี่ยงกลางๆก็อาจจะทำเป็นข้อมูลท้องถิ่นหรือว่าแนะนำให้ท้องถิ่นเขาทำเพิ่มเช่นติดไฟส่องสว่าง เอ่อติดถ้ามันสามารถที่จะสามารถติดเอ่อกล้องวงจรปิดได้อะไรก็ให้เขาทำไป นะฮะ เอ่อแล้วก็ เอ่ออีกอันนึงก็คือเสี่ยงสูงนะฮะเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงเนี่ย คงต้องดูแลเป็นพิเศษนะฮะหนึ่งถ้าในช่วงนี้ภาวะนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเฉพาะแหล่งธรรมชาตินี่จะบอกเลยว่า ในเบื้องต้นเนี่ยคงน่าจะต้องไปติดประกาศ อย่าพยายามเข้ามาในช่วงนี้นะครับมันได้ลดภาระลดภาระเรื่องของการที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ไปไปสำรวจตรวจตราไปคอยระวังระวังเหตุนะฮะเกิดมีนักท่องเที่ยว ที่พลัดหลงเข้าไปแล้วไปประสบเหตุนี่มัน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 ไม่คุ้มกันก็เลยบอกให้ไปแนะนำแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ สามารถไปขอความร่วมมือท้องถิ่นได้ในจุดท่องเที่ยวที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะ อาจจะต้องให้อาสาสมัคร ถ้ามันมีนักท่องเที่ยวมีมีความเสี่ยงสูงแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่บ้างเนี่ยอาจจะต้องไปร่วมกับชุมชนหรือท้องถิ่นเนี่ยให้เขาจัดอาสาสมัคร นะไปเวียนตรวจบ้างแล้วเรามาตรวจ ร่วมกับอาสาสมัครบ้างหรือมา spot check บ้างก็คือนานๆวนมาตรวจแล้วมา มาขอร้องให้ท้องถิ่นเขาจัดเวรยามขึ้นไปซะไปดูไปไปสำรวจตรวจตา ตามวงรอบนะฮะ คือก็ดูเวลาช่วงไหนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่บ้างก็ไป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 สำรวจไปดูนะฮะว่านักท่องเที่ยวจะได้มีความมั่นใจว่ามีคนคุ้มครองดูแลเขาโดยเฉพาะเราอยากใช้อาสาสมัครของท้องถิ่น เพื่อลดปัญหาเรื่องภาระกำลังพลที่เรามีไม่เพียงพออยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่มามาตรวจเยี่ยมที่หน่วยบริการนี้มาติดตามในระดับล่างนะฮะว่าเขาทำตามนโยบายที่สั่งมาตั้งแต่ข้างบนหรือเปล่า ครับ